บอกว่าหอยเดือ หอยหอมหอยนวลอะไรก็ไม่รู้เขาบอกกินได้ แต่ดูตัวของมันดิ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู้หูสู้คนนะครับ
เดี๋ยวมาดูนี่
วันนี้พ่อนะครับช่อง
เดี๋ยวผมกอเลย มีพี่คนนี้เขากิน พี่ช่องอะไรก็ไม่รู้
ที่เด็ดเลย
โอ้เขากินเขาแซ่บมากเลยเขาบอก แล้วก็ตัวหอยมันใหญ่มากเลยอ่ะเนี่ย พี่หยิบหอยมากินให้ดูสักหน่อยได้ไหมเนี่ย เนี่ย น่ะหอยมันตัวใหญ่มากเลยดูดิ อ่ะแต่ทีนี้ ผมไม่รู้แหละ ที่แน่ๆ ผมมีหอยแบบนี้ เดี๋ยวผมยกเข้ามาในบ้านก็ได้ ขึ้นมาบนน้ำแล้วล่ะ นี่ ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ พี่เขา2 นิ้วเต็มเบ้อเลยนี่ของผมแค่เนี้ย เนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน ว่ากินได้หรือไม่ได้ กินแล้วตายไม่ตายเดี๋ยวอัปเดตกันครับ ต้มน้ำตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยว เดือดว่าไม่รู้เดี๋ยวรอใส่เลย ไม่รอ ล้างเรียบร้อยแล้วนี้ล้างไปก่อนหน้าที่จะมาถ่ายนะล้างไปประมาณ 4-5 รอบแล้วนะครับแล้วก็นี่ไปล้างซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าให้เขาคายขี้ นะครับ ฮอตไว้
ตาม
ก็เดี๋ยวมาลองกันนะครับเพราะว่าหอยชนิดนี้น่ะมันจะอยู่ตามสวนของเราเลยยิ่งคนที่ชอบปลูกผักเนี่ยโอกาสที่จะได้กินไม่มีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้หลังจากครั้งที่แล้วเป็นหอยทาก อะไรวะ ฝรั่งเศสเหรอ หรือหอยทากอะไรไม่รู้อะที่ผมอัพลงไปใน TikTok นะครับเดี๋ยวนี้มาดูว่าหอยชนิดเนี้ยมันจะเป็นในหอยเดือหอยนวลหรือว่าหอยหอมเลยหรือเปล่าไม่รู้แหละเดี๋ยวมาลองดูว่าเขาตัวใหญ่เนาะอาจจะเป็นใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเมาจะตายภายในคลิปนี้ไหมโอเคครับ ระหว่างรอครับ คุณแม่บ้านก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ครับผม คุณแม่บ้านทำให้ มีเห็ดฟางด้วยครับแต่ว่า ยังไม่รู้ทำอะไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน
ตาม
โอเคหลังจากเราต้มไปสี่น้ำกับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง อู้ร้อน โต๊ะตัวเดิมนะครับกับหอยคนละชนิดเดี๋ยวเนี่ยผมจะมาลอง confirm ดูว่าหอยที่อยู่ในบ้านท่านอีกอย่างนึงเนี่ย รสชาติมันจะเป็นยังไง ผมรู้แล้ว ที่เขาเรียกว่า ไม่รู้ใช่ป่ะนะ แต่ที่เขาบอกว่า เรียกว่าหอยหอมหอยหอมเนี่ย เพราะมันกลิ่นมีกลิ่นหอมหอมเหมือนแบบ กลิ่นสมุนไพรอะไรไม่รู้อะในตัวมันอะ แต่ว่าเหมือนเดิมอะตรงตับเนี่ยบางคนเขาบอกแซ่บอะไรเนี่ยนะ แต่จริงๆก็คือขี้มันอะไรนะ ใช่ไหม คือส่วนที่มันส่วนของตับมัน
พูด
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เดี๋ยวดู อร่อย แต่ถ้าถามผมจริงๆอ่ะ ตอบตรงๆอ่ะ โอ้ยร้อน ถ้าถามถึงความอร่อยอ่ะ ดูนะเนี่ย ถ้าถามผมความอร่อยอ่ะ ระหว่าง อันเนี้ย กับหอย ทากครั้งก่อนที่กินอ่ะ ผมว่า อันเนี้ยกรุบกว่า แต่ความอร่อยผมว่า ถ้าไม่พูดถึงความกรุบอ่ะ หอยทากไอ้ตัวนั้นอ่ะ มันกินแล้ว มันไม่มีกลิ่นคาว แต่ถามว่าไอ้นี่มีไหม มันไม่ได้มี แต่มันก็มีกลิ่นเหมือนกลิ่นหอยอ่ะ ปกติแหละ นี่เดี๋ยวผมกินให้ท่านดูแล้วก็ ผมก็ โอ้ร้อน เอาตัวใหม่ ก็น่าจะเป็นอย่างเดียวกับ ทางที่อยู่ทางภาค อีสานหรืออะไรที่เขากินกันละมั้ง ที่ผมถ่ายต้นคลิปอะแต่ลอง อร่อยมาก แล้ววันนี้แม่บ้านทำน้ำจิ้มแบบแซ่บ เผ็ดแบบ เปรี้ยวเค็มกำลังดีอะแบบ น้ำลายแบบ น้ำลายแตกเลยอะ
ไม่ได้ใช้มะนาว ใช้
ใช้อะไรอะ
น้ำมะกรูด
โอ้โหเป็นไง ผมว่าแล้วมันหอมอะไร หอมมากเลย สรุปไม่รู้หอมที่ตัวหอยหรือหอมที่น้ำจิ้มนั้นเดี๋ยวผมกินหอยเปล่าดูตัว จริงๆเนี่ย ก่อนจะเข้าคลิปนะคุยกันอยู่ละแม่บ้านบอกว่าเธออย่ากินเยอะ เพราะเธอไม่รู้ใช่เปล่า ให้กินแค่ละ2ตัวแล้วเดี๋ยวดูอาการ นี่อดใจไม่ได้ น้ำจิ้มอร่อย อ๋อ เป็นรสชาติที่น้ำจิ้มของแม่บ้านเราทำแต่เนื้อหอยเนี่ย มีความกรุบ กรุบเลย แล้วก็มีกลิ่นเหมือนกลิ่นหอยอะที่เราเคยกินอะนิดนึงแค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเนี้ย ผมจะเป็นอะไรไหมเดี๋ยวมาเจอคลิป2ถ้าอีกสัก 2-3 ชั่วโมง ผมไม่เป็นไรหรือเป็นอะไร เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดู ถ้าอีก 2-3 ชั่วโมงผมไม่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวจะได้เห็นผมมาเด็กๆกินด้วยกัน เพราะเด็กๆรอกินอยู่ ใช่ไม่ใช่ โอ้โหอยู่หลังกล้องหมดเลยมันไหนมาหน้ากล้องดิ
ใช่
เดี๋ยวจะหาว่าพ่อไปยัดเยียดให้ทำอะไรประหลาดๆมาเด็มาเด็ สวยแล้วสวยแล้ว แหมมันต้องดูก่อนว่าสวยยัง จริงป่ะ รอกินอยู่ใช่ป่ะ จริงฮะ อยากลอง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แต่ว่า หาข้อมูลแล้ว เห็นเขามีคนกินน่ะ แต่ว่ามันมาอยู่บ้านเรามันตัวไม่ใหญ่เนาะ ก็แค่นี้ก่อนละกัน วันนี้ แล้วพบกันใหม่ข้างหน้ากับ ผม วิธีกำจัดหอย ที่ได้ผลดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา บ๊ายบาย เดี๋ยวมาลองมาดู